เพื่อนชวนคุณคุณไม่กล้าปฏิเสธ มันเหมือนกับการที่คุณยอมให้เพื่อนเนี่ยเอาสิ่งที่มันแย่ๆเข้ามาใส่ในชีวิตของคุณ คุณปฏิเสธเพื่อนดีๆได้ เพื่อนชวนไปทำความดี เพื่อนชวนไปเรียนหนังสือ เพื่อนชวนไปทำงาน เพื่อนชวนไปทำธุรกิจ เพื่อนชวนไปละหมาด เพื่อนชวนไปมัสยิด เพื่อนชวนไปทำบุญ เพื่อนชวนไปบริจาค เยอะเลย คุณไม่ทำ คุณกล้าปฏิเสธเพื่อนดีๆเหล่านี้ทั้งหมดเลย แต่พอเพื่อนที่มันไม่ดีเหล่านี้มาชวนคุณเล่นยา คุณกลับบอกว่าไม่กล้าปฏิเสธ หมอจะบอกว่าจริงๆไม่ใช่กล้าปฏิเสธ แต่ใจคุณต่างหากที่คุณอยากจะเล่นยา อย่าเอาข้ออ้างของเพื่อนมาบอกว่าเกรงใจเพื่อน หัวใจของคุณต่างหากที่ยังทวินหากับการเล่นยา ต่อให้เพื่อนคนนี้ไม่ชวนคุณ ตัวคุณก็เอาเท้าของคุณไปหายามากินอยู่ดี ถูกไหมครับ ฉะนั้นอย่าไปโทษเพื่อนเลยครับ ที่คุณไม่กล้าปฏิเสธ แต่ตัวคุณต่างหากนะครับ ที่อยากจะเล่นยานะครับ และคุณทำยังไง แทนที่คุณจะมองว่าเพื่อนชวน คุณควรจะมองว่าทักษะในการปฏิเสธของคุณต่างหากที่เป็นปัญหา มันไม่ใช่เป็นปัญหาที่เพื่อนชวน แต่มันเป็นปัญหาที่ทักษะในการปฏิเสธเพื่อนของคุณต่างหากที่เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องเพิ่ม skill ในการปฏิเสธเพื่อนเหล่านี้ และเพิ่ม skill ในการ ตอบรับ คำชวนของเพื่อนที่ดีๆ ถ้าคุณทำสองข้อนี้ได้นะครับ ต่อให้เพื่อนที่แย่ๆมาชวนคุณแค่ไหนก็ตามคุณก็จะมี skill ในการปฏิเสธ และคุณก็จะไม่ปฏิเสธเพื่อนที่ดีๆ ที่หวังนำสิ่งดีๆมาให้กับชีวิตของคุณนะครับ หมอมั่นใจว่าถ้าคุณคุณทำแบบนี้ชีวิตคุณเลิกยาได้ครับ